ส่วนข่าวนี้นะคะเรียกว่าเกมคาด่านเลยค่ะคุณผู้ชมคะข่าวนี้ค่ะตำรวจทางหลวงสุพรรณบุรีนะคะสกัดจับรถขนแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาถึง สิบสาม คนที่สำคัญนะคะที่พลิกเลยก็คือว่าคนขับเนี่ยเป็นชาวเมียนมาเหมือนกันโดยฉวยโอกาสค่ะนำรถของนายจ้างตัวเองมาขนแรงงานซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเพื่อนร่วมชาตินะคะมาถึง สิบสาม คนด้วยกันซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับกุมได้ทั้งหมดค่ะ เนี่ยแหละค่ะเรื่องนี้นะคะพันตำรวจตรีกฤษดาพ่วงปานนะคะสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหกพร้อมด้วยดาบตำรวจสุทัศน์ทองไทยหัวหน้าหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงศรีประจันนำกำลังออกตรวจตราเข้มงวดบนถนนสาย สามสี่ศูนย์ ชัยนาทสุพรรณบุรีหลังได้รับรายงานสายข่าวว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผ่านเข้ามาในพื้นที่นะคะกระทั่งถึงที่ตำบลศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีพบรถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อโตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์สีเทาทะเบียนนครปฐมค่ะขับผ่านมาในลักษณะที่ท้ายห้อยแล้วก็ยางแบนผิดปกตินะคะไม่ห้อยได้ยังไงล่ะคะเพราะว่า รถคันนี้ค่ะคือบรรทุกแรงงานต่างด้าวถึง สิบสาม รายด้วยกันซึ่งรถคันนี้เนี่ยขับมาเจ้าหน้าที่เขาบอกเลยนะคะว่าคล้ายบรรทุกของหนักเกินพิกัดแล้วก็ตรงตามกับสายรายงานด้วยจึงส่งสัญญาณเรียกให้หยุดเพื่อตรวจสอบเมื่อเปิดประตูรถเจ้าหน้าที่ถึงกับตะลึงเลยล่ะค่ะพบว่าภายในรถอเนกประสงค์คันนี้คันเดียวนะคะมีคนนั่งอัดแน่นมากถึง สิบสาม คนรวมคนขับด้วยจากการตรวจสอบพบเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาทั้งหมดค่ะแบ่งเป็นชาย เก้า คนหญิง สี่ คนโดยบางส่วนไม่มีเอกสารเข้าเมืองที่ถูกต้องนะคะ นอกจากนี้จากการสอบสวนคนขับรถชาวเมียนมาก็ให้การรับสารภาพค่ะว่าทำงานที่โรงงานพลาสติกอยู่ที่จังหวัดนครปฐมฉวยโอกาสนำรถของนายจ้างนี่แสบคูณสองเลยนะคะ นำรถออกมารับจ็อบพิเศษโดยให้การด้วยนะคะว่าได้รับการว่าจ้างให้ไปรับเพื่อนร่วมชาติจากจังหวัดนครสวรรค์เพื่อไปส่งตามจุดต่างๆหลายจุดเลยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดปทุมธานีกรุงเทพมหานครสมุทรสาครแล้วก็สมุทรปราการค่ะ ทางด้านของคนที่ขับรถซึ่งเป็นชาวเมียนมาเหมือนกันนะคะเขาก็อ้างค่ะว่าทำมาแล้ว สามถึงสี่ ครั้งโดยได้ค่าจ้างขนส่งหัวละ ห้าร้อยถึงเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองตามระยะทางคือส่งใกล้คิด ห้าร้อย ส่งไกลหน่อยก็ตามระยะทางแต่ไม่เกิน เก้าร้อย บาทนี่ไม่รู้ว่าไปตัดราคาใครบ้างหรือเปล่านะคะแต่ว่าครั้งนี้ไปไม่รอดทำมา
ครับ
สามสี่ ครั้งรอดเลยได้ใจทำอีกโดยครั้งนี้ถูกตำรวจทางหลวงจับกุมตัวได้ซะก่อนเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการประสานตม.สุพรรณบุรี และกอรมนค่ะ กอรมนก็คือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะคะ ได้ร่วมกันตรวจสอบเพื่อคัดแยก แล้วก็แจ้งข้อหาคนขับฐานช่วยเหลือซ่อนเร้นคนต่างด้าว ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายหลายข้อหาเหมือนกันนะสำหรับคนขับรถคันนี้ค่ะ
ครับ ซึ่งเคสนี้นี่นะครับ เกมคาด่านหรือจะเรียกว่าจับได้แบบคาหนังคาเขาเนี่ยฮะหลักฐานก็ทนโทษเพราะว่าอัดแน่นมามากถึง
ค่ะ
สิบสาม ชีวิตนั่นเองครับ พูดถึงแรงงานชาวเมียนมาแน่นอนนะครับ ตามสถิติแล้วก็ตามรายงานเมียนมาหรือว่าชาวพม่าเนี่ยมีจำนวนมากที่สุดเลยนะครับสำหรับแรงงานที่ลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทย จริงๆแล้วเนี่ยก็มีทั้งแรงงานที่ถูกกฎหมาย ซึ่งอยู่ในระบบนี้นะครับ แล้วก็แรงงานที่เข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายก็เยอะเช่นเดียวกันนั่นเองครับ ซึ่งเมียนมาเนี่ยนะครับ ตามรายงานแล้วนะครับ แล้วก็แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นลาว กัมพูชา แล้วก็เวียดนามเนี่ยตามข้อมูลเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เห็นว่าประเทศไทยของเรามีแรงงานข้ามชาติถูกกฎหมายในระบบ อันนี้ถูกกฎหมายนะ อยู่ที่ประมาณ สามล้านหกแสนคน แต่ผมเชื่อว่าถ้ารวมกับที่แอบลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมาย
ค่ะ
น่าจะรวมๆแล้วหลัก สิบ ล้านคนได้
เชื่อค่ะ
อันนี้เฉพาะแรงงานต่างด้าวนะครับที่แอบลักลอบเข้ามา แล้วก็มีการประเมินกันด้วยว่าจำนวนแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยเนี่ยก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น อย่างในแต่ละวันแต่ละช่วงข่าวเนี่ยเราก็รายงานกันไป เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับกุมได้เป็นรายวันเลยก็ว่าได้นะค่รับบางครั้งก็เป็นหลัก
ใช
สิบ คน สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะครับ ขึ้นอยู่กับว่ารถเนี่ยขนมากี่คันเยอะขนาดไหน
อืม
บางคันก็มีการซอยหรือว่าแบ่งออกเป็นสองชั้น เพื่อที่จะทำให้สามารถขนแรงงานได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับ
ซึ่งจะว่าไปแล้วนะคะ เรื่องของคนต่างด้าวที่เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายนะคะ เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าอันตรายต่อประเทศไทยเรามากๆเลยทีเดียว เพราะเราไม่รู้ว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขามีความผิดในส่วนอื่นใดหรือไม่ที่เขาเข้ามา
อืม
แล้วเขามาทำตรงนี้เนี่ยเมื่อเขาผิดกฎหมาย สิ่งที่ผิดกฎหมายก็คือเราไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาทำสิ่งที่ผิดกฎหมายอาจจะไปเรื่องของยาเสพติดนะคะ
ครับ
หรือว่าอาจจะไปในเรื่องของการฆาตกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะยากต่อการติดตามตัวค่ะ
ครับ
จริงก็มีจากไอ้เขาเขาเรียกว่า ตำรวจทางหลวงเราจะจะเชื่อมกล้อง license plate ไว้ครับ คันนี้ก็จะมีรถคันนี้ คือมีข้อสงสัยว่าขนสิ่งของผิดกฎหมายนี่เราก็เลยผ่านผ่านมาเราก็เลยเรียก เรียกตรวจสอบเบื้องต้น เบื้องต้นก็พบว่าเป็นบุคคลต่างด้าว ต่างด้าวเสร็จตอนนี้กำลังตรวจเอกสารอยู่ก็ตอนนี้มีทั้งเอกสารที่เราเข้าไปในข้อมูลได้แล้วก็อีกหลายท่านก็ บอกอยู่ในโทรศัพท์ก็ยังเข้าข้อมูลได้ตอนนี้ก็รอเจ้าหน้าที่ตมเพื่อมาพิสูจน์ครับ ทั้งหมดตอนนี้สิบเอ็ดคนครับแต่ตอนนี้ตรวจสอบได้แล้วสามคน ว่ามีนายจ้างถูกต้องแต่ที่เหลือยังยังไม่รู้ครับ
สัญชาติไหนครับ
พม่าครับพม่าหมดเลยครับ
รับมาจากไหนครับ
เขาบอกว่าอ้างว่ารับมาจากนครสวรรค์ เขาบอกเขาคนขับก็บอกไม่ไม่ทราบเขามีหน้าที่ไปรับอย่างเดียว ครับได้ค่าจ้างหัวละห้าร้อย ครับ เอาเอาไปส่งไหนเนี่ยนครปฐม
ก็ หลายที่
ส่งหลายที่ด้วย ไปลงหลายที่อยู่ครับแถวไหนนครปฐมสมุทรสาคร ครั้งหนึ่งครับ
คือลักษณะรถมันผิดสังเกตใช่ไหมพี่ตอนที่พี่กำลัง
ก็หนักครับลมจะหนัก หนักขับไม่ได้เร็วหรอกครับหนักเหมือนบรรทุกสิ่งของมา แล้วมาเปิดดูก็จะเป็นคนอย่างที่ เห็นแล้วครับ แต่ลักษณะเดินทางแน่นอนฮะมีกระโปรงกระเป๋าคนละใบเดินทางมา
ผิดปกติ
ผิดปกติฮะ ก็ต้องตรวจสอบ แต่เบื้องต้นเนี่ยอ้างว่ามีทุกคนตอนนี้ ครับ
เอกสารที่เจอบางคนก็ถูกต้อง
ตอนนี้ถูกต้องอยู่สามคน ที่เหลือยังตรวจสอบไม่ได้ฮะ